ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
เรามาฟังอานุภาพเกี่ยวกับหลวงปู่ยุคต้นวิชาตอน ท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไป นี่นะจ๊ะ โอ้ ร่มธรรมจ้ะ เรื่องอานุภาพของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่นำมาเล่าในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเนี่ยนะจ๊ะ ก็เป็นเพียงแค่ ปกิณกะนะจ๊ะ คือเรื่องเบ็ดเตล็ดอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆ เท่าที่เราพอจะเข้าใจได้ ส่วนเรื่องอานุภาพที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่อง การปราบมารของท่านมันมีมากมายกว่านี้เยอะแยะ นั่นเป็นเรื่องของ ภารกิจหลัก อันนี้เป็นปกิณกะ เรื่องเบ็ดเตล็ด อย่างนี้เนาะ เพราะนั้นก็เราก็ฟังกันไปอย่าง บุญบันเทิงอย่างนี้เนาะ จะได้ครูใหญ่ลืมไปเยอะมากเลย แล้วก็คนรุ่นเก่าๆก็ค่อยๆทยอยจากไปก็ไม่กลับมาเล่าให้เราฟัง นี่เราก็ต้องไปนั่งนี่เนาะ อ๋อนอกจากต้องไปอยู่กับเขานั่นนะ คนเก่าๆนะ ถึงจะได้ไปฟังกันนะ กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ จากตอนที่แล้วถึงตอนที่ลุงเปล่งอธิษฐานว่า ขอให้ได้ทำงานอยู่บริษัทบาเนียจนกว่าบริษัทจะ เจ๊ง ก็คืออธิษฐานไปงั้น ส่งเดชไปงั้นเนาะ เพราะ ไม่เห็นท่านทำอะไรเลย ลุงเปล่งก็เลยเอามั่งกัน คืออธิษฐานก็อธิษฐานไปอย่างนั้น ส่วนคุณป้าที่เป็นภรรยาของลุงเป่ง ก็พอกัน สมกับเป็นดาริ่ง <laughs> ของลุงเปล่งจริงๆเลยค่ะนี่ นี่เนาะ คือ <laughs> แทนที่จะอธิษฐานขออะไรใหญ่ๆโตๆ ก็อธิษฐานขอ <laughs> แค่มีตึกสักหลังหนึ่ง แต่ยังบอกว่าเอาไม่ต้องใหญ่ ขอหลังเล็กๆ <laughs> ที่พอมีบริเวณสนามหญ้านิดหน่อย มีรั้วแค่นี้ก็พอแล้ว ซึ่งครูใหญ่ก็เคยไปบ้านท่าน ก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ <laughs> อยู่ตรงเทเวศตรงนั้นนะ ตอนนี้ไปไม่ถูกแล้ว แล้วพอลุงเปล่งและภรรยาอธิษฐานเสร็จ หลวงปู่ท่านก็ ย้ำ เพิ่มความมั่นใจให้อีกว่า <laughs> เออที่เองอธิษฐานนี่สำเร็จทุกอย่าง <laughs> แล้วก็อ่ะ ตั้งใจรับพรพระจะให้พรแล้ว นี่นะ <laughs> เออดีจ้ะ ซึ่งพอท่านขึ้นยถาสัพพีให้พรนั้นจบ ขณะที่ท่านลุกเดินเข้าโรงงานทำวิชา ท่านก็ยังหันหน้าไปย้ำลุงเปล่งอีกว่า เปล่งเอ้ย สิ่งที่เองอธิษฐานนะ สำเร็จ <laughs> ย้ำส่งท้าย นี่นะ โอ้ย้ำส่งท้าย แต่ลุงเปล่งก็ไม่ ถึงก็เชื่อหลวงปู่มากมายหรอกค่ะ พอหลังจากนั้นลุงเปล่งก็ยังมากราบเรียน หลวงปู่อยู่เรื่อยๆ <laughs> แม้จะจะอธิษฐานว่าอะไรจ๊ะ ใช่ หลวงปู่ก็ยังมากราบเรียนหลวงปู่ อยู่เรื่อยๆนะ ว่า หลวงพ่อครับ เขาจะไล่ผมออกแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ ทะเลาะกับฝรั่งหนักขึ้นทุกวันเลย <laughs> เออให้ได้อย่างนี้เนาะ ทำไงดีครับ พอทะเลาะเขาอ่ะ พอหลวงปู่ท่านฟังดังนั้นท่านก็เลยบอกว่าอ่ะลองสันนิษฐานเนี่ยท่านจะบอกว่าไง
เจ๊งอะไร
<laughs> ท่านบอกว่า เออ <laughs> เดี๋ยวข้าจะฝากเขาให้ ก็ ชักไปกันใหญ่แล้ว นี่ลุงเป่งเล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟัง เอาแล้วหลวงพ่อกลัวอีกแล้ว เนี่ยเนี่ยคำลุงเป่งแน่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> ซึ่งทันทีที่ลุงเปล่งได้ฟังประโยคนี้ลุงเปล่งก็ยิ่งงงใหญ่เลยก็ งงแล้วเวลาเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟังก็จะมีแถมเมื่อกี้เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> ลุงเปล่งงง และเพื่อให้หายงง ถ้าเราเป็นลุงเปล่งเราควรจะทำไง
หลวงปู่จะหลวงพ่อฝาก
ก็จึงรีบถามหลวงปู่กลับไปว่า
ไปฝากใคร
เขาไหนครับ เออ เขาหน่อยนะ เขาเนี่ยจะมาถาม ครูผู้ใหญ่กับคุณยายเนี่ย แต่หลวงปู่ท่านก็นิ่งๆไม่ยอมตอบอะไร <laughs> ให้ค้างคาเป็นปริศนา อยู่ในใจงั้นนะ ไม่ยอมตอบอะไรเลย พอตอบไปลุงเปล่งก็ไม่รู้เรื่อง ผู้การพูดไม่รู้เรื่องนะ <laughs> แต่เรื่องมันก็ไม่จบง่ายๆอย่างนั้นหรอกนะคะนี่ผู้สื่อข่าว ส่งมานะจ๊ะ เพราะวันต่อๆมาลุงเปล่งก็ร้อนรนรีบมา กราบเรียนหลวงปู่ใหม่อีกครั้ง หลวงพ่อ ว่าครับ ซองขามันใกล้มาแล้วนะหลวงพ่อ ผมทะเลาะกับ <laughs> ฝรั่งหนักเลยนะ ซึ่งพอหลวงปู่ท่านได้ยินท่านก็บอกว่าเออ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ข้าฝากเขาไว้แล้ว <laughs> เหมือนเดิมเลย <laughs> ถ้าเราเป็นลุงเปล่งนี่ก็เห็นใจลุงเปล่งเหมือนกันเลยทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆเลย ซึ่งการที่หลวงปู่ตอบอย่างนี้ทำให้ลุงเปล่งงงหนักขึ้นไปอีกว่าเขาไหน ใครคือเขา แต่พอลุงเปล่งพยายามจะถามหลวงปู่ทีไรท่านก็ไม่ยอมตอบสักที ท่านก็เฉยๆ ก็เลยทำให้ลุงเปล่งพลางนึกถามตัวเองในใจว่าเขานี่คือ
ใคร
ลองดูซิว่าลุงเปล่งจะสันนิษฐานว่าเป็นอะไร
เป็นเป็นเจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทโบเนียว
ลุงเปล่งเขาท่านก็นึกถามในใจ เอ๊ะเขานี่คงเป็นพวกอธิบดงอธิบดี <laughs> หรือปลัดกระทรวง กระทรวงอะไรหรือเปล่านะ นึกเงี้ย จนกระทั่งพระเดชคุณหลวงปู่มรณภาพไปเลย ลุงเปล่งก็ยังไม่รู้ว่าเลยว่าเขาที่หลวงปู่ว่าคือใคร <laughs> แต่ตอนหลังลุงเปล่งก็มารู้คำเฉลยว่าเขาคือใคร ก็ตอนที่ได้มากราบ คุณยายอาจารย์ แล้วก็มาเล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟังนี่นะมาถาม หลังจากรู้แล้วลุงเปล่งก็เรียนถามคุณยายอาจารย์ว่า แล้วทำไมตอนนั้นหลวงปู่ท่านไม่บอกล่ะ คุณยายท่านบอกเขาอะไรแล้วเนี่ยนะ แล้วทำไมตอนนั้น ท่านไม่บอกล่ะ ยายท่านก็ตอบกลับไปว่า ถ้าบอกตอนนั้นคุณก็ไม่เชื่อ ว่าเขาคือใครนะ เพราะนั้นอย่าไปรู้เลย
อ่า
ก็ ก็ยายท่านว่างี้นี่ อืม <laughs> แต่ครูไม่ใหญ่อะบอก แต่ก็ไม่บอกหรอก ก็บอกลุงเปล่งไง <laughs> แต่ไม่บอกนักเรียน <laughs> แล้วลุงเปล่งบอกอ๋อ ค่อยๆ ตามทัน ขอย้อนกลับมาเรื่องที่ลุงเปล่งทะเลาะกับฝรั่งต่อค่ะ เพราะเรื่องนี้มันแปลกมาก อีกทั้งยังน่าอัศจรรย์ใจสุดๆคือหลังจากที่พระเดชคุณหลวงปู่ฝากเขาไว้แล้ว <laughs> ไม่ว่าลุงเปล่งจะทะเลาะกับนายฝรั่งมากขนาดไหน ก็ไม่โดนไล่ออกสักที ทั้งนั้นที่พวกที่ทะเลาะกับพวกฝรั่ง เขาทะเลาะกับฝรั่งน้อยกว่าที่ลุงเปล่งทะเลาะอีก แต่โดนไล่ออก สุดท้ายก็เป็นไปตามที่ลุงเปล่งอธิษฐานไว้จริงๆ คือ ได้ทำงานอยู่ที่บริษัทบอร์เนียวนานสมใจอยาก เพราะนานจนกระทั่งบริษัทบอร์เนียวเปลี่ยนเจ้าของไปจริงๆอ๋อ นี่เนาะ เอาเปลี่ยนเจ้าของไป ซึ่งคุณป้าที่เป็นภรรยาของลุงเปล่งก็เช่นกันค่ะ คือสุดท้ายก็ได้บ้านตึกหลังเล็กๆมีสนามหญ้าหน่อยๆจริงๆซึ่งคุณป้าก็พูดว่าหากรู้ว่า หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ รู้งี้นี่นะ <laughs> อธิษฐานขอให้บ้านมันใหญ่ๆโตๆ ใหญ่โตไปเลยดีกว่าเนาะ หลวงพ่อคะ ทางโลกเขามีสโลแกนว่า ความสุขที่ไม่มีวันละลาย แต่กับเรื่องของพระเดชคุณหลวงปู่โลกขอใช้คำว่า ความมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันจบค่ะ และยังมีเรื่องทึ่งอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เกิดตอนที่หลวงเปล่งพาภรรยา มาถวายภัตตาหารเพลที่วัดปากน้ำ จึงพอเลี้ยงพระเสร็จ เด็กหลวงปู่ท่านก็ เห็นในในในที่ของท่านในญาณทัศนะของท่านนะจ๊ะว่า นึกภาพออกไหมจ๊ะ หลวงเปล่งพาภรรยามาถวายภัตตาหารเพลที่วัดปากน้ำพอเลี้ยงพระเสร็จ พระเดชคุณหลวงปู่ท่านบอกเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน นี่นะ จากนั้น พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็หายเข้าไปในโรงงานประมาณครึ่งชั่วโมง นึกออกไหมจ๊ะ พอมาท่านก็บอกต่ออายุให้แล้ว
เออ
<laughs> นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อ
นี่ นึกออกไหมจ๊ะ คือพอถวาย ภัตตาหารเสร็จรับพรอะไรเสร็จ แทนที่พระเดชคุณหลวงปู่จะอยู่คุยกัน ท่านก็กลับบอก ภรรยาลุงเป่งบอกเดี๋ยวเดี๋ยวคอยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน บอกสั้นๆแค่นี้แล้วท่านก็หายเข้าไปในโรงงานนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงพอออกมาท่านก็ กลับมาบอก มาต่ออายุให้แล้ว
เออ
ซึ่งพอภรรยาลุงเปล่งได้ฟังดังนั้นท่านก็งง และก็เริ่มพึงว่า เอ๊ะเราก็แข็งแรงดีนะ <laughs> ไม่ได้เจ็บได้ป่วยอะไรเลย ทำไมนี่ หลวงพ่อจะมาบอกว่าต่ออายุให้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยเนาะ ซึ่งก็ ต่อมาหลังจากนั้นอีกเพียงไม่กี่วันนะจ๊ะ ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ คือภริยาลุงเปล่ง โดนหมาบ้ากัด
อ่า
ที่หัวหินหรือที่ไหนจำไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ทำเอาเกือบตายเลย แต่ในที่สุดก็รอดมาได้ ทีท้ายภริยาลุงเปล่งถึงก็บอกว่าอ๋อนี่ถ้า หลวงพ่อท่านไม่ต่ออายุไว้สงสัยคงตายไปแล้ว ท่านเล่าไปเสร็จแล้วท่านก็จะหัวเราะ หัวเราะขำๆอย่างนี้เนาะ และนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่ลุงเปล่งกับภรรยาได้บริจาคกับตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์เหนือความคาดหมายที่จริงมีมากกว่านี้เยอะแยะ แต่จำไม่ค่อยได้ จำไม่ค่อยจะได้เลยจ้ะเนี่ย เป็นเรื่องมหัศจรรย์จนทำให้ท่านทั้งสองเกิดอาการ เข็มขัดสั้นจนตลอดเวลาคือคาดไปถึงแทบทุกเรื่อง จนท่านทั้งสองชอบพูดเน้นย้ำๆอยู่บ่อยๆว่า หลวงพ่อท่านศักดิ์สิทธิ์เกินไปนี่แหละจ้ะ นี่เนาะ